ปลากำลังงามเลยพี่น้องเนี่ย เตรียมเครื่องเคียงเนาะ ก็จะมี หอมผักชีครับสับให้มัน มุนๆละเอียดจังไรครับผมเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับผมหลังจากเลิกงานมายามเย็นเนาะ จารย์สุขก็จัดจัดเตรียมวัตถุดิบไว้เรียบร้อยครับนี่พี่น้อง ลาบปลายี่สกครับผมนี่อือ ปลากำลังงามเลยพี่น้องเนี่ย เตรียมเครื่องเคียงเนาะ ก็จะมี หอมผักชี สาระแหน่ นี่เนาะ แตงมะเขือ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจารย์สุขจะทำการเลาะเอาเกล็ดมันออกก่อนครับเดี๋ยวเรามาสับ นะครับผม มา เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตเลาะเกล็ดออกก่อนนะครับทุกท่าน นี่น้อง ที่จริงเกล็ดเกล็ดมันไม่ไปทอดได้นะครับทุกท่าน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเรามารับชมตอนขั้นตอนต่อไปอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวขออนุญาตเลาะเกล็ดก่อนนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะมีต้มนะครับเนาะ ได้ใส่เครื่องเคียงก่อนข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับใส่ลงไป น้ำต้มก็ใส่มะขามเปียกแล้วก็ มะขามเปียกเกลือนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวรอให้มันน้ำเดือดก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปิดฝาอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ ชุดนี้เดี๋ยวจารย์สุขจะ ทำการซอยแล้วก็มาสับอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่ นี่ครับ กำลังงามเลยพี่น้อง ซุป ลาบปลา เด็ดๆเลยพี่น้อง มาซอยแล้วก็มาสับอีกทีหนึ่ง นะ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง อืม ก้อยเนาะทุกท่าน ก้อยใส่มดแดงเนาะ ทีเด็ดเลย นะครับ นี่เดี๋ยวจารย์สุข ซอยแล้วก็สับก่อนทุกท่าน ลาบปลาลาบปลาทีเด็ดนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต สับก่อนครับ เดี๋ยวมารับชมตอนปรุงกันอีกทีหนึ่งทุกท่าน ครับสับให้มัน มุนๆละเอียดจังไรครับผมเนี่ย เดี๋ยวจารย์สุขจะทำแบบรวนสุกก่อนนะครับค่อยมาปรุง ไม่ได้ทำเป็นลาบเหนียวครับผม สูตรไอสูตรสุกครับ ทำสุก ก็คือเอาไปรวนก่อนรวน ไอ น้ำร้อนก่อนนะครับผมรวนน้ำร้อนก่อนแล้วค่อยมาปรุงนะครับ ไม่ได้ทำแบบลาบเหนียวเนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาต ใส่นี่ก่อนครับผม น้ำร้อนเดือดได้ที่แล้วใส่ลงไปเลย ปลาด้วยไข่ด้วย ครับ มีไข่ด้วยพี่น้อง ปิดฝาไปเลยนะครับทุกท่าน ปิดฝาสับเสร็จเราก็มาสับต่อ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน ปรุงกันอีกทีหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูต้มของเราก่อนครับผม โอ้โห น้ำเดือดได้ที่เลยครับทุกท่าน มีไข่ด้วย มีไข่เนาะ สดร้อนๆเนาะ ทีเด็ดเลยครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวปิดฝาไว้สักครู่ครับผม ไปเดี๋ยวค่อยๆมารวนอีกทีหนึ่งครับผม โอเคครับติดตามรับชมดูด้วยกันยาวๆเลยครับผม เดี๋ยวจารย์สุขจะปรุงก่อน นะครับผม มีไข่ล้วนๆเลยพี่น้อง ปลาไข่เนาะ ปรุง หม้อต้มเลย น้ำปลา น้ำปลา ปักโรย นี่ครับ ปิดแก๊สเลยครับ อืม หอม ขออนุญาตชิมก่อนนะครับ อืม เยี่ยม อืม เด็ดมากเลยครับ นี่พี่น้อง มีไข่ด้วยนี่ไข่ มีไข่อืม นี่ นี่ครับเดี๋ยวอาจารย์สุขจะ ปรุงลาบนะทีนี้พี่น้องเริ่ม จะไปคั่วไปรวนก่อนนะขออนุญาต ตักน้ำซุปก่อนน้ำซุปน้ำต้มเรานี่แหละครับผม รวนให้ สูตร ลาบสุกนะครับผมรวนให้มันสุกก่อน นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปครับผมเดี๋ยวขออนุญาตรวนให้มันสุกก่อนนะครับ กินข้าว เดี๋ยวจะดึกครับผม ไม่ต้องเผ็ดเยอะครับ ช่วงนี้ งดเผ็ดก่อนนะครับทุกท่าน ชูรส ข้าวคั่ว คั่วนะครับ อืม คั่วคั่วใหม่ๆได้ คั่วนะครับ มะนาว ใส่มะนาวลงไป มะนาวโอ้โห น้ำดีอืม ใส่ ผักลงไปนะครับ ใส่ไป ลาบปลายี่สกนะครับทุกท่าน เป็นปลายี่สก อืม ลาบปลายี่สก อืมหอม หอมข้าวคั่ว เนี่ย เดี๋ยวให้คุณแพรวาดูก่อน
คุณเพราะว่าดู
นี่ เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะครับผม อืม น้ำปลาหน่อยพอดีเลย อืมโอเคครับผมเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยเมนูลาบปลายี่สกเนาะพี่น้องมากินข้าวด้วยกันครับผม อือหือเด็ดๆเลยครับ มามามาพี่น้องโอ้โห อืม ต้มสุดยอดเลยครับผมอืม อืม ลาบปลา เด็ดๆเลย อืม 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 สุดยอด ปลายี่สก อืม อืม ไข่ อืม คัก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 มันเนี่ย เนื้อมันสุดยอดเลยพี่น้อง อืม ปลาไม่ไข่ อืม ต้องแอมลูกโดดน้ำมันถึงจะเข้าเนื้อเข้าหนังครับ อืม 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 ไข่ไข่ ต้มก็เด็ด ขออนุญาตมากครับ เด็ดเลย อืม อืม โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ขอนำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับ